สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับกับบ่าวปัญญาคนเมืองร้อยเกิดนะครับ กับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเด้อครับบ่ได้พบพ้อกันโดนนะครับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม นะครับอ่าคลิปของบ่าวปัญญานะครับ มื้อนี้บ่าวปัญญาก็อยู่สวนแล้วครับ หลังห้าโมงครับนี่ เบิ่งพี่น้อง เป็น นะครับดอกบักอื้อครับได้ครับ เราก็มาเก็บพริกความนี่ พริกว่ามันยากก็หลายดกดกครับพี่น้องมึง พริกอยู่ทางล่างนะครับนี่ นี่ พริก นี่ครับดอกบักอื้อครับของสวนเราเองครับนี่ พี่น้องเออถือ หลังจากว่าได้เก็บมาหลายมือครับตรงนี้ โอ้ยสุดยอดเลยครับทั้งดอกทั้งยอด เออครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ นี่ ก็งามคักคือครับพี่น้องมึงเนี่ย เออ อืม เนี่ยครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศช่วงแลงๆครับพี่น้อง นี่ เออสิครับ ครับเป็นจั่งใดน้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมฝนตกดีบ่ครับอยู่บ้านเราครับอยู่กรุงเทพก็ตกดีอยู่เดะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าปานใดนะครับนี่บ่าวปัญญาก็อยู่สวนครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เป็นหน่วยนะครับนี่ ป่าบักอื้อเราเนี่ยโอ้สิ นี่ครับ แม่นเบิดแล้วครับนี่ <laughs> ผู้ใดติดตามบ่าวปัญญาก็สิรู้เคยเห็นหลายรอบแล้วครับนี่ นี่บ่าวปัญญาก็เก็บจากนี่แหละครับพี่ ขึ้นเต็มเบิดแล้วครับพี่ เทิงดอกเทิงหมากพี่พี่น้อง เก็บเบิดเลย นี่ครับ เก็บบ่ทันล่ะครับ บางทีน่ะ เพราะว่ามันคร้านบูนะครับ บ่ได้บูหลายหม้องนะครับ เก็บเอาได้ก็เก็บได้พี่ แม่นเบิดเดะเนี่ยครับพี่น้อง เป็นดอกเลยข้างหน้าครับเนี่ย มีดอกข้างนี้นะครับ นี่ก็แม่นเนี่ยเห็นบ่นะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งแหน่ หน่วยก็บักใหญ่เด้อครับพี่น้องบ่าวปัญญาอั่นบางหั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยว เอาดอกมันกัน เอาไปแบ่งกันครับ ไปแบ่งกันลวกครับเนี่ย นี่ เออผุ่นแม่นเบิดได้ครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับผมสวนเฮาเองครับหาอยู่หากินมื้อนี้ บ่ต้องยากนะครับแนวกินเฮา บ่อึดครับ เนี่ยเป็นหน่วยพี่อู้ ใบใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย <laughs> อืมอันนี้โลนไปละใส่ละหน่วยมันว่าหั่นเห็นหน่วยมันอยู่ได้ครับพี่น้องว่าหั่น ทางนี้ล่ะ ขึ้นต้นก็พองกันเลยพี่น้องเอ้ยเป็นไงครับ โอ้โอ้เหยียบ แตกกรอบรวด <laughs> โอ้ไปเหยียบเลยครับเป็นไง ดังกับหนึ่งเนี่ย หมุนปลาหมุนดงปลาบกพริกก็เลยครับเนี่ย อืม ครับ กะ มาพบพ้อกันครับพี่น้องหลังจากบ่าวปัญญาบ่ได้ลงคลิปไป หลายอาทิตย์เลยครับพี่น้องครับ บ่าวปัญญาก็ยังยุ่งยากอยู่ครับ <laughs> ไปที่ต้นบวบพ่อนะครับ เป็นข้าง เป็นหน่วยวะ ขึ้นไปเบิ่งพุ่นขึ้นไปเรื่องหอดปลาละพุ่นบวบ นี่นะครับ บรรยากาศครับโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก็งอยกินไข่กันครับพี่น้อง ไข่กับเดี๋ยวหกคัก อ่ะให้ อืม เอาอย่างสี่นะครับ หาเอาทีละกอแล้วครับ เป็นข้าวให้มันหลายอยู่แล้วพี่น้อง นี่ครับ เออไปใส่แกงหน่อไม้ครับได้หน่อไม้มาจากร้อยเอ็ดครับเมื่อวานนี้แวะร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ไปมุกดาหารครับแล้วก็แวะร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ก็เลย อ่ามาหาเก็บเอาดอกบักอื้อครับ เออ แกงนะครับ <laughs> ครับกะบ่าวปัญญาขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวปัญญานะครับ บ่าวปัญญาก็บ่มีหยังหลายนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวปัญญาสิ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยว สิเก็บของก่อนครับสิกลับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวปัญญานำแน่นะครับกับช่องน้อยๆช่องหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กับบ่มีอย่างไรนอกจากคำว่าขอบคุณให้พี่ให้น้องนะครับผมนี่ บรรยากาศสวนเฮา นี่ครับก่อนจากครับ <laughs> เดี๋ยว มึงพี่น้อง ป่ากล้วยเฮาก็หายไปแล้วล่ะครับนี่ ป่าหัวไข่ครับปัญญา <laughs> ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับผม โอ้นี่ครับ ครับเดี๋ยว บ่าวปัญญาก็สิเก็บผักเข้าครับใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ดอกงามครับ นี่ เราจะเก็บใส่ถุงแล้วก็สิ กลับบ้านครับ <laughs> เนี่ยก็ขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับเป็นไง นี่ นี่ให้พี่น้องเอาไปแกงใส่ไปออมใส่ไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไปออมใส่ไก่คือสิแซ่บคักนี่ดอกใหญ่ๆไง เออสิ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ครับพี่น้อง อ่ะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวปัญญาฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวมาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้ามากดอ่าไลค์ให้บ่าวปัญญาเด้อครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ กับบ่าวปัญญาก็บ่มีหยังหรอกครับเนาะคำว่าขอบคุณหลายๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาขอกล่าวว่าสวัสดีครับ